และตอนนี้ผมก็อยู่ข้างในร้านข้าวหอมแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ที่ผมนั่งอยู่เนี่ยเรียกว่าเป็นซุ้มซึ่งมีหลายซุ้มเยอะแยะมากมายเลยนะครับ และซุ้มเหล่านี้เนี่ยเขามีมากน้อยขนาดไหน แล้วที่ร้านข้าวหอมเนี่ยเขามีแค่ซุ้มนี้อย่างเดียว หรือเขามีที่ตรงไหนอะไรยังไง ผมไม่สามารถตอบได้แต่ตอนนี้ผมนั่งอยู่กับเจ้าของร้านเรียบร้อยนะครับ เป็นสาวสวยและใส่ชุดที่แบบว่า สีสันสดใสมากๆเลยนะครับอย่างนั้นเรามารู้จักแล้วมาคุยกับเขาเลยดีกว่านะครับ คุณอุ๋ยครับสวัสดีครับน้องอุ๋ยจ๋า
สวัสดีค่ะพี่มอริเค
อุ๋ยจ๋า
สวัสดีค่ะ
ซุ้มเนี่ยบอกก่อนที่พี่เห็นเนี่ยนั่งกันแบบเก๋ไก๋ไฉไลเด้อบรรยากาศดีๆขนาดนี้เนี่ยมีทั้งหมดกี่ซุ้มจ๊ะ
ซุ้มทั้งหมดของเรานะคะ มีทั้งหมด 12 ซุ้มค่ะพี่
12ซุ้มก็เรียงกันอยู่รอบบ่อน้ำนี่เลยใช่ไหมจ๊ะนอกจากซุ้มแล้วที่อุ๋ยจ๋าข้าวหอมเนี่ยมีซุ้มบริการอย่างเดียวหรือมีโซนอื่นๆอีก
ใช่ค่ะใช่ มีโซนอื่นๆด้วยค่ะ นอกจากซุ้มนะคะ ซุ้มเนี่ยเป็นลักษณะของลูกค้าที่ชอบแบบนั่งพื้นนั่งชิลๆนะคะ เราจะมีโซนแบบเก้าอี้ค่ะ แล้วก็โซนห้องแอร์ด้วยนะคะ ทางด้านหลังด้านใน
คือเก้าอี้เนี่ยก็คือเก้าอี้เป็นโต๊ะอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นที่นั่งสำหรับคนที่อายุเยอะหน่อยที่ไม่สะดวกในการนั่งขัดสมาธิอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะพี่
แล้วก็ใครที่ขี้ร้อนและมีโซนห้องแอร์ให้บริการด้วย
ใช่
ที่เนี่ยบรรยากาศดีมากเท่าที่พี่ไปเดินสำรวจมาที่ได้เห็นภาพอะไรเงี้ยบรรยากาศดีมาก ที่นี่จะขายบรรยากาศอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องขายอาหาร อาหารอะไรที่นี่ที่คิดว่าถ้าเกิดว่า ใครได้ดูเพจลุงมอพาเที่ยวแล้วเนี่ยอยากจะมากินตามเนี่ย ต้องควรมากินอะไรบ้าง และในวันนี้จะได้เห็นอะไรที่พี่จะได้กินบ้าง
ค่ะก่อนอื่นนะคะ ร้านข้าวหอมครัวบ้านทุ่งนะคะ เรามีทั้งอาหารไทยจีนอีสาน
อ๋อ
นะคะ แต่วันนี้อาหารที่ถือว่าเป็น signature ของทางร้านที่อุ๋ยเนี่ยจะนำมาให้พี่มอริสเคได้ชิมนะคะ
คือ
ก็จะมีปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะ
จ้ะ อาหารแล้วมีอะไรต่อ
ทอดมันกุ้งค่ะ
อู่ทอดมันกุ้งจ้ะ
ยำทะเลเดือดค่ะ
ยำทะเลเดือดอ่ะ
ใช่ค่ะตำกุ้งนัวค่ะ
ตำกุ้งนัว
ตำยอดมะพร้าวปูม้า
โอ้โหยอดมะพร้าวปูม้าอีกโอ้ยและอีกอันหนึ่งที่ผมขอ request เลยส่วนตัวนั่นก็คือผมอยากกินตำไทยใส่ปูทำให้ผมกินหน่อยได้ไหม
โอ้ไม่มีปัญหาค่ะพี่มอริสเค
โอ้โหขอบคุณมากๆและเดี๋ยวช่วงเวลาต่อไปหลังจากที่ล่ำลาคุณหอมเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะได้กินอาหารที่คุณหอมบอกมาไอ้คุณอุ๋ยบอกมานะครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไงตอนนี้ขอขอบคุณก่อนเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะคร
ค่ะขอบคุณพี่มอริสเคัมากค่ะขอบคุณรายการพี่มอ
บ เอาละจ้าเดี๋ยวเราไปดูกันนะจ้าว่าหน้าตาอาหารเนี่ยมันเป็นยังไงลุงมอได้อยากเห็นแล้วจ้า ฮัลโหล
ฮัลโหล
เป็นยังไงบ้างจ้าได้เห็นอาหารของเราแล้ว ขอย้ำโปรโมชั่น special สำหรับแฟนเพจของลุงมอพาเที่ยวนั่นคืออะไรจ้าป้าโอ
ปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะ
จ้า
หรือปลากระพงทุกเมนูค่ะ ของที่ร้านนี้ จากปกตินะคะ ทุกเมนูของปลากระพงที่ร้านนี้จะอยู่ที่ราคา 270 บาทค่ะ แต่แฟนเพจลุงมอพาเที่ยวนะคะ ทุกคนที่ได้ดูรายการนี้ จะได้รับสิทธิพิเศษค่ะ ลดเหลือเมนูละ 159 บาทเท่านั้นเอง ถึงวันสิ้นเดือนกรกฎาคมค่ะพี่มอ
ถูกต้องจ้าอาฮะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนเพจลุงมอและอย่ามาที่นครป่ฐมมาที่แห่งนี้นะครับร้านข้าวหอมนะครับอย่าลืมใช้สิทธิ์ของท่านนะจ๊ะ
ใช ใช่แล้ว
ของดีๆมาลุงมอก็ต้องบอกต่อนะจ๊ะ
ใช่แล
อ่ะตอนนี้เนี่ยป้าโอก็อยู่กับลุงมอเรียบร้อยแล้วถึงเวลาแห่งการที่เราจะได้ทานอาหารได้ชิมอาหารเหล่านี้นะจ๊ะเราขออนุญาตถอดเฟซชิลด์ออกก่อนแล้วก็ถอดแมสออกก่อนนะจ๊ะ
้ว ใช่ค่ะ
เอาละจ้าอาหารเราก็มาเต็มแล้วนะจ๊ะมีอะไรบ้างไหนป้าโอแนะนำหน่อยสิจ๊ะ
โอ้ ย ตั้งแต่ทำรายการมานะคะพี่มอ เมนูนี้เป็นเมนูที่หนูภูมิใจที่สุด
จริง
นะ วันนี้หนูจะได้กินเต็มที่กับเขาแล้ว
จ้า
<laughs>
เริ่มจาก
เริ่มต้นนะคะกับเมื่อกี้ที่ว่าไปคือปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะ จะเป็นเมนู
อ่าฮะ
signature ที่ลูกค้าค่อนข้างสั่งบ่อยกับที่นี่นะคะ
นี่นะจ๊ะแล้วต่อไปทางด้านนี้จะนี่เขาจัดแต่จานได้สวยมาก
ใช่ จัดจานได้สวยมาก อันนี้เดี๋ยวขอกลับนิดนึงขอกลับนิดนึงขอกลับนิดนึงให้เห็น
ให้เห็นนะมันเป็นรูปหัวใจ
คือการเรียงแบบจัดผักที่นี่แต่ละจานไม่เหมือนกันค่ะ อันนี้จะเป็นเมนูยำทะเลเดือดค่ะ ตำกุ้งนัวนัวค่ะ
ใช่เขาจะใช้กุ้งที่แบบว่ากุ้งสดนะฮะมาตัวใหญ่แล้วก็มายำนะครับมาตำนะฮะต่อมาด้านนี้บ้างที่เขา
กุ้งสดตัวใหญ่ ใช่แล้ว
recommend อีกอันหนึ่งนั่นก็คือ
และคอมเมนต์อีกอันหนึ่งที่ลูกค้าชอบและมาทุกโต๊ะจะต้องสั่งก็คือทอดมันกุ้งค่ะ
ทอดมันกุ้งซึ่งเขาบอกเขาตีกุ้งด้วยเนื้อกุ้งเขาไม่ใส่แป้งเลยนะจ๊ะ
เขาตีกุ้ง ใช่ใช่กุ้งล้วนๆค่ะ
กุ้งล้วนๆ
อันนี้เมนูต่อไปนะคะ อันนี้ก็ของโปรดเหมือนกัน
จ้ะ
ก็คือตำยอดมะพร้าวปูม้าค่ะ ปูม้าแบบดูดิ
ปูม้าสดนะปูม้าสดแล้วเขาไปทำฟีดมาแล้วก็
เนื้อขาวๆใช่แล้วค่ะพี่มอ
มายำอย่างนี้นะครับ และสุดท้ายนี่ก็คือเมนูที่เป็น
ของ
recommend ของลุงมอเองนะครับนั่นก็คือตำไทยใส่ปูซึ่งเป็นของโปรดของลุงมออีกอันหนึ่งนะครับจะรอช้าทำไมนะจ๊ะโอจ๋า
ใช่ ใช่ค่ะ คือ ไม่ค่ะซิมเลยค่ะ
เริ่มจ้า
อันนี้หนูไม่ต้องใช้ช้อนกลางนะ
อาหารทุกอย่าง มีหลายรสชาติ
ใช่ค่ะ
มีหลายความรู้สึกในเวลาที่เรากินเข้าไปแล้ว ทุกอย่างที่เราได้ทานมาแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเรามีของที่ชอบมากที่สุด
ใช่ค่ะ
แล้วก็ชอบลองลงมาแต่เราจะบอกชอบที่สุดอย่างเดียวก่อนถามว่าทุกอย่างมันมีความอร่อยของมันอยู่ในตัวของมันแต่ละอย่าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ชอบที่สุดคราวนี้ ลุงขอเป็นผู้เริ่มก่อนได้เดี๋ยวป้าตามมานะ
เชิญเลยค่ะ
ที่ผมชอบเลยนะ แน่นอนผมต้องชอบเขา ทอดมันกุ้งเฮ้ยเจ๋งจริง
เจ๋งค่ะ
เนื้อกุ้งเขาไม่ผสมแป้งจริงเขาใช้เนื้อกุ้งเพียวๆแล้วมันมาทำให้มันเป็นก้อนแล้วก็เอาไปทอดเฮ้ยอร่อยนี่กินอย่างผมแบบว่ากินเพียวๆก็อร่อยแล้วถ้าเกิดจิ้มน้ำจิ้มบวยนะเลิศมากของคุณล่ะป้าโอ
ถูก ใช่ โอ้ยพี่มอหนูนะ
ทะเลาะกับตัวเองเยอะเยอะมากเลยเพราะมันหลากหลายมากเลยอ่ะ
สุดท้ายแล้วมันก็คือเมนูที่หนูชอบจริงๆก็คือนี่เลยค่ะตำยอดมะพร้าวปูม้า
ตำยอดมะพร้าวปูมาซึ่งชอบตรงเพราะ
ใช่ ชอบความที่ ยอดมะพร้าวมันอ่อนจริงบวกกับเนื้อปูอ่ะเนี่ยค่ะลอง ดูเข้าไปเนื้อมันขาวแล้วมันสด
เนื้อปูเนี่ย
คือมันไม่คาวด้วย
นี่ดูเนื้อปู เห็นไหมว่าเนื้อปูเนี่ยมันใสแล้วมันก็สดมากมันทำให้แบบว่ามัน
มันใส ใช่ ใช่
ทานเข้าไปแล้วมันอร่อยมาก
ใช่แล้วเวลามันดูดเข้าไปอ่ะมันเป็นก้อนๆกลืนเข้าไปเลยพี่มอนั่นแหละ
น้ำลายไหล ต้องบอกว่าร้านนี้เนี่ย อาหารที่เขาทำเนี่ยมีทั้งอาหารไทย ฝรั่งและก็อาหารอีสานเนี่ย
ฝรั่ง มีจีนด้วยค่ะ
มีจีนด้วยแต่อาหารไทยจีนฝรั่งอีสานเนี่ยนะซึ่งเราสามารถที่จะเลือกเมนูได้แบบว่าตามที่เราต้องการแต่ถ้าเกิดใครเป็นแฟนเพ่จแล้วอยากได้รับสิทธิ์ในการเป็นแฟนเพจของลุงมอพาเที่ยวสำหรับเมนูนี้ก็ต้องรีบหน่อยนะจ๊ะเขาหมดเขต
ใช่ ใช่ ใช รีบมาจ้ะ
สิ้นเดือนกรกฎานี้เท่านั้นนะจ๊ะในราคาจาก270 เหลือ
กรกฎา 10 บาท 159 บาท
159 จ้ะเอาละแล้ววันนี้ลุงมอพาเที่ยวก็มาถึงช่วงสุดท้ายของเราแล้วนะครับก็อยากจะฝากร้านนี้ด้วยนะจ๊ะร้านข้าวหอมนะครับ
ใช่แล้ว
ร้านข้าวหอมซึ่ง
ร้านข้าวหอมครัวบ้านทุ่งค่ะ
ใช่ก็เป็นร้านที่อยากจะให้แฟนเพจของลุงมอเนี่ยนะครับได้มานั่งดื่มด่ำบรรยากาศแบบนี้นะครับแล้วก็ทานอาหารอ่
ใช่ใช
ร่อยๆ
ใช
มาทานแล้วถ่ายรูปส่งให้ลุงมอดูบ้างนะจ๊ะว่าเป็นยังไงเล่าให้ลุงมอฟังบ้างวันนี้ลุงมอกับ
่ ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ ป้าโอค่ะ
ก็เลยต้องขอลาไปก่อนนะจ๊ะนะคะแล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะจ๊ะบ๊ายบา
ใช่แล้วค่ะ แต่ก่อนลาพี่มอ
ย ว่า ลืมสปอนเซอร์คืออะไร
น้ำดื่มน้ำแร่ธรรมชาติ 100% ตราอีสค่ะของน้องต่ายสายทานนิยมกัน่
ใช นะครับอันนี้ใครที่ชอบน้ำแร่นะครับแล้วก็มีแพ็กเกจที่สวยๆสามารถหลังจากกินน้ำแร่สดและสามารถเอาขวดไปใช้งานอย่างอื่นได้อีกด้วย
ขอบคุณด้วยนะคะ ใช่แล้ว
นะจ๊ะก็ฝากด้วยนะจ๊ะสำหรับน้ำแร่คือ
น้ำแร่
น้ำแร่อะไรจ๊ะชื่อ
น้ำแร่ตาอีสค่ะ
อีฟนะครับผมโอเคงั้นถึงเวลาแล้วที่เราพวกเราต้องไปกันเพราะว่าตากล้องน้ำลายไหลไหลแหมะแล้วนะฮะ
ค่ะ ใช่แล้ว
อยากทานอาหารเดี๋ยวเราก็จะมาทานอาหารกันต่อด้วยตอนนี้บ๊ายบายกันก่อนนะจ๊ะ
บ๊ายบาย